ใช่ค่ะนี่คือสวนอากงลำปางบอกเลยว่ายุ้ยก็เพิ่งเคยมาครั้งแล้วก็ไปอยู่ไหนมาทีแรกก็แบบมาหากาแฟทานเราอยู่กันที่กาแฟสร้างสรรค์ก็มีกาแฟขนมบริการด้วยนะคะแบบคือดีมากเหมาะสำหรับใครที่นั่งเล่นหรือว่ามาทำงาน
แรก ก่อน ก็มี มานั่ง หามุมพักผ่อนในวันหยุดเลยว่ากาแฟสร้างสรรค์จะอยู่ในโครงการสวนอากงบริเวณภายนอกร้านมีต้นไม้ล้อมไปด้วยธรรมชาติที่แบบผ่อนคลายสบายใจร่มรื่นสุดๆนะ
ลาย ก็
community กลางใจเมืองลำปางอากงเป็นอีกที่หนึ่งสำหรับใครที่มองหาเที่ยวที่พักผ่อนว่าอยู่ได้ทั้งมาวันธรรมดานะวันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่าวันหยุดนะคะก็จะมีตลาดก็จะมีงาน
กอง หา ว่า วัน
craft งานศิลปะร้านอาหารเค้กเบเกอรี่นะคะมาที่เดียวจบสวนอากงลำปางอยู่ได้ทั้งวันแนะนำให้มาวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์หรือว่าวันหยุดนะคะร้านน่าจะเปิดเยอะกว่านี้ใครพาเด็กๆมานะคะ
ครบ ก็
ก็มีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆได้ปล่อยพลังกันด้วยทางไม่ยาก community กลางใจเมืองลำปางรายล้อมไปด้วยธรรมชาติที่เดินทางสะดวกหาไม่ยากมองหาที่ที่พักผ่อนที่กินสามารถกด
ที่
save กดแชร์ไว้ได้เลย